วันนี้ขอนำทุกท่านมาใช้ Facebook Reels ซึ่งเป็นฟังก์ชันหนึ่งของ Facebook ที่ได้จัดทำขึ้นมาเพื่อผู้ใช้ Facebook นั้น ต้องการดูคลิปสั้นๆ หรือต้องการลงคลิปสั้นๆใน Facebook นะครับ การใช้ Facebook Reels นั้นใช้ยังไง ก็ขอเชิญติดตามได้เลยครับ อันดับแรกเราก็กดเข้าไปที่ Facebook ครับ กดไปที่ Facebook นะครับ กดไปที่ Facebook เราสังเกตว่าทางด้านบนของ Facebook ก็จะมีคำว่าสร้างคลิปเดียวเรากดเข้าไปเลยครับ จากนั้นเราก็ไปกดตรงที่รูปภาพนะครับ รูปภาพ เราก็เห็นว่าเราก็ไปหาคลิปวิดีโอที่เราต้องการจะนำมาลงใน Facebook Reels ของเรา คลิป วันนี้ขอใช้คลิปสั้นๆนะครับ เพื่อที่จะโหลดได้เร็วนะครับ แล้วก็ว่าเราใช้ต้องการเพียงแค่เอา สี่สิบเจ็ด วินาทีนะครับ สี่สิบเจ็ด วินาที จากนั้นเราก็คลิก
เป็น
นะครับ
เขื่อนกั้นน้ำ
จากนั้นเราก็มา คลิกคลิปที่เราต้องการลงนะครับ ว่าเราคลิปเราใช้คลิปนี้นะครับ คลิปนี้นะครับ แล้วก็
อันนี้ก็เป็น
นั่นก็ได้เลยถ้าเราต้องการใช้เสียงเดิม
กั้นน้ำ กรมโยธาและผังเมืองเชียงราย
เราก็สามารถใช้ได้ใช้ได้เลยครับ เสียงเดิม
งบประมาณ ยี่สิบแปดล้านบาท
ถ้าเราต้องการที่จะเพิ่มเพลงเข้าไป
จัดสร้างเป็นสวนสาธารณะ
เราต้องการจะหาเสียงใหม่
นะครับ
ที่เราอัดไว้หรือเสียงที่
บรรยากาศ
มีอยู่ในเครื่องนะครับแล้วก็กดเพิ่มเพลงนะครับ
ซึ่งกำลังดำเนินการก่อสร้าง
เนื่องจากว่าเรามาดูสันเขื่อน เราก็เลยหาเพลงที่เกี่ยวข้องกับเขื่อนนะครับ หาเพลงที่เกี่ยวข้องกับเขื่อน นะครับ แล้วก็พิมพ์เข้าไปครับ เขื่อน นะครับ มีเขื่อนลำปาว เขื่อนลำเขื่อนนะครับ สมมติว่าเราต้องการพิมพ์คำว่าเขื่อนลำปาว เข้าไปเพลงครับ น้ำตาหล่นบนสันเขื่อนนะว่าเรากดเราก็ลองฟังดูก่อนครับ
เขื่อนลำปาวผู้บ่าวนั้นให้มาเจอ น้องนี้ยังละเมอ
เมื่อว่าเราชอบเพลงนี้นะครับ
ไม่มีเงาไอเห็น ลองลอยแล้วหัวใจน้องแทบกระเด็น
แล้วก็กด กดบันทึกเพลงไว้เลยครับ กดบันทึกเพลงไว้ว่าบันทึกแล้วนะครับ
สายน้ำสาดแสงตะเวนสวยงามเด่นแต่ใจน้องร้อน
หรือว่าเราจะกดที่เพลงเลยก็ได้ครับเพื่อให้มันเข้าสู่ระบบเลยครับอันนี้
อันนี้ก็เป็น
อันนี้เพลงก็กำลัง
เขื่อนกั้นน้ำ ของ
กำลังจะเข้ามาอยู่นั่น
เขื่อนลำปา
อันนี้เพลงเข้ามาแล้วครับเข้ามาแล้วครับ
วผู้บ่าวนั้นให้มาเจอ น้องนี้ยังละเมอไม่มีเงาไอเห็น
เดี๋ยวขอ เดี๋ยวขอเบาเสียงก่อนนะครับ
ลองลอยแล้วหัวใจ
เดี๋ยวบังเบาเบาเสียงไว้ จากนั้นเราก็สามารถที่จะมาพิมพ์ข้อความได้ครับ พิมพ์ข้อความ เราบอกมาดูว่า เราก็พิมพ์ข้อความว่านะครับ สันเขื่อนนะครับ สันเขื่อน นะครับแล้วก็พิมพ์ตรงนี้ไปนะครับนั้นเราก็สามารถที่จะมาเปลี่ยนสีตามที่เราต้องการได้แล้วก็กดเรียบร้อยครับ จะเอาตัวหนังสือไว้ในคลิปหรือว่าไว้บนคลิปด้านบนหรือไว้ทางด้านทางด้านล่าง ก็ได้นะครับจากนั้นเราเราน่าจะใส่แถบเพื่อให้มันเห็นชัดแล้วก็มากดที่นี่ครับ กดแถบเราอาจจะเปลี่ยนเปลี่ยนสีแถบก็ได้นะครับเปลี่ยนสีแถบนะ ใส่แถบหนังสือไว้ด้านบนหรือด้านล่างดี เพราะว่าเราทำแล้วเราไม่ถูกใจเราก็มากดลงถังขยะครับอ่า นะครับ หรือว่าเราเราก็มาพิมพ์ใหม่ครับ เขื่อนกั้นน้ำนะครับ เขื่อนกั้นน้ำ กั้นน้ำ เขื่อนกั้นน้ำนะครับแล้วก็บอกว่า เราต้องการที่จะมาเปลี่ยนตัวหนังสือ นะครับเปลี่ยนสีแถบนะครับ เพราะว่าเราเราเรียบร้อยเราเอาไว้ ทางด้านล่างประมาณนี้ก็ได้นะครับจากนั้นเราก็ไปใส่ เอฟเฟกต์ นี่เราก็เลือกเอฟเฟกต์ก็มีให้เราให้เลือกเราเลือกหลายแบบนะครับตามที่เราต้องการ นะครับนะไม่นั้นก็จะขึ้นเนี่ยเราเราต้องการตัวนี้นะครับสันเขื่อนเขื่อนกั้นน้ำ จากนั้นเราก็มากดที่สติ๊กเกอร์ได้ครับปรับแต่ง นะครับ ใช้ตัวไหนดีว่าเราใช้เราใช้ตัวนี้นะครับแล้วก็เอาไว้ทางด้านบน นะครับตัวหนังสือเราก็สามารถที่จะย้ายได้นะครับ สันเขื่อน ว่าเราสติ๊กเกอร์เราก็ยังมีที่เป็น กิฟต์อีกนะครับคือภาพที่เป็นภาพเคลื่อนไหวนะเป็นคลิปเคลื่อนไหว นะครับ ตัวไหนดีแต่ว่าเอา ว่าเราเลือกตัวนี้นะครับเลือกนอนหลับนะครับแล้วก็คลิกมา แล้วก็ย้ายก็ได้ครับย้ายแล้วตัวนี้เราไม่เราไม่ชอบเราก็ลงถังขยะ อันนี้เราก็มานอนตรงนี้นะครับ จากนั้นทำการบันทึก นะครับ ต้องการบันทึกโดยไม่มีเสียงเพลงไหมเราเอาเรายังไม่ได้ใส่เพลงนะครับดูเพลงมีไหมเราเราก็ลองฟังดูก่อนครับ ฟังเพลงนะครับเสียงเพลง เปิดเพลงนะครับ ฟังเพลง
เมืองดำดำไอ้ทำไอ้ทำดงแดง
เอาเรียบร้อย นะครับแล้วก็กดถัดไปเลยครับ
ไอ้นั้นไม่ใช่แค่ สาวใหม่
กดถัดไปแล้วก็ปรากฏว่า สันเขื่อน นะครับ เรากดเสร็จสิ้น อันนี้ก็เปิดเป็นเป็นสาธารณะ เปิดใช้งานรีมิกหมายถึงว่าเรานั้นอนุญาตให้ผู้อื่นสร้างคลิปเดียวที่เล่นวิดีโอของคุณคู่กับวิดีโอของตนได้แล้วก็กดตัวนี้เลยครับกดเปิดไปเพื่อให้เขานั้นสามารถนำคลิปของเรานั้นเอาไปรีมิกได้ดังนั้นเราก็กดแชร์คลิป นะครับกดแชร์คลิปแล้วก็รอสักครู่นะครับโปรดอยู่ในแอปต่อไปขณะอัปโหลดคลิปเร็วนะครับเรา เราก็รอนะครับรอ รอ การอัปโหลดคลิปนั้นจะเร็วหรือช้าก็ขึ้นอยู่กับความเร็วอินเทอร์เน็ตของท่านนะครับถ้าอินเทอร์เน็ตไว ก็อัปโหลดไว นะครับนี่คลิปก็กำลังดำเนินการให้เสร็จสิ้นแล้วนะครับคลิปกำลังจะเสร็จสิ้น นะครับเมื่อคลิปเสร็จสิ้นแล้วก็จะปรากฏเมื่อคลิปเสร็จว่าอัปโหลดคลิปเดียวแล้วเราก็สามารถจะมาดูคลิปเดียวได้นะครับ กดแล้วเราก็มาเปิดดูครับ เปิดดูคลิปนะครับเปิดดูคลิปว่า เป็นไงบ้างคลิปที่ทำไป
เขื่อนลำปาวผู้บ่าวน่ะให้มาเจอ น้องนี้ยังละเมอไม่มีเงาอายให้เห็น
ขอเบาเสียงก่อนนะครับ
ล่องลอยแล้ว
พูดว่าเราลงแล้วนะครับ ผู้ที่ชอบเขาจะมากดที่มือว่าถูกใจนะครับแล้วก็หรือว่าเขาอาจจะมากดคอมเมนต์ตรงนี้ได้นะครับแสดงความคิดเห็น นะครับหรือว่าเราจะแสดงความคิดเห็นถ้ามีคนมาแสดงความคิดเห็นเราก็สามารถที่จะมาตอบทางด้านได้ทางด้านนี้ได้ครับเขียนความเห็นว่าหรือว่าเราเขียนนะครับเขียนเพิ่ม มีคนชมมาแล้วว่าสวยงามนะครับ สวยงามมากนะครับสวยงามมากเรากดต่อไปนะครับ มันก็จะเป็น คอมเมนต์ของเรานะครับมันก็จะมากดปรากฏตรงนี้ครับคอมเมนต์นะครับ นะครับก็จะมีคนว่าอะไรมีคนถูกใจหนึ่งคนมีคนคอมเมนต์หนึ่งคนเราดังนั้นเราก็สามารถที่จะกด กดแชร์ได้ครับกดแชร์ส่งไปให้เพื่อนนะครับส่งไปยัง Facebook ส่งไปยัง ไลน์ ส่งไปยัง Messenger ได้นะครับส่งไปให้ใครก็ได้นะครับ ว่าเราต้องการส่งคนนี้เราก็กดที่นี่นะครับกดที่นี่นะครับอย่างนั้นเราก็บอกว่ากำลังส่งข้อความก็ส่งข้อความไปไปไปแล้วครับนะเนี่ยส่งข้อความถึงกูดคเนศน้อยแก้มแล้วนะครับนะเราก็ดูได้นะครับ จากนั้นหรือว่าเอาเรายังไม่ถูกใจ คลิปนี้มีข้อผิดพลาดอยู่ เราต้องการลบเราก็กดสามเหลี่ยมทางด้านล่างนะกดสามเหลี่ยม นะครับเราจะโหลดคลิปไว้ดูก็ได้หรือว่าเราไม่ถูกใจแล้วก็กดลบทิ้งเลยครับลบทิ้งมันก็ ลบคลิปเดียวใช่ไหมเราเราบอกว่าใช่เรากดลบเลยครับกดลบเลย คลิปที่เราทำไว้ก็จะถูกลบไปนะครับ นี่คือวิธีการแรก จากนั้นเราก็สามารถที่จะลงคลิปลงในเพจ ของเราที่ เราทำมาเพื่อ การค้าขายเพราะว่าเรามีเพจที่ว่าเกษตรวิถีชาว ชาวบ้านซึ่งเป็นเพจที่เกี่ยวกับการทำการเกษตรนะครับเราก็กดกลับไปที่เพจของเราเลยครับ จากนั้นเราก็เลื่อนลงมาทางด้านล่างนะครับที่หน้าเพจเขียนว่าคลิป Reels นะครับแล้วกดเข้าไปที่คลิป Reels นะครับจากนั้นเราก็ไปกดหาวิดีโอ นะครับ วิดีโอที่ เกี่ยวข้องกับการเกษตรที่เราซึ่งเป็นเพจของเรานะก็คลิกเข้าไปเราก็หานะครับ คลิปที่เกี่ยวข้องกับการเกษตรอันนี้ก็ขออนุญาตใช้คลิปสั้นๆนะครับเพื่อที่จะ อัปโหลดจะได้ไวนะครับหรือว่าเรามาเลือกเอาที่สิบเก้าวินาทีความสั้นดีนะครับ ก็ทุกอย่างทำเหมือนเดิมครับถ้ามีเสียงอยู่แล้ว เราก็ใช้เสียงที่เราทำการบันทึกไว้ไว้แล้ว
บ้านเดียว
ไว้ใช้ไว้ได้เลยนะครับ
ของสวนสุริโยเนี่ย
นะครับ นี่คือเสียงที่อยู่ในคลิปนะครับ เราไม่
รถวิ่งวิ่งรถวิ่งไม่ได้
รถวิ่งไม่ได้ในทางหลวงสามารถ
เรา เรา เราไม่ต้องการเพิ่มเสียงเราก็ใช้คลิปที่เป็นต้นฉบับจากนั้นหรือว่าจากนั้นเราก็
ทาง ทางเฉพาะนะคะอันนี้ เฉพาะบ้านแก่นาคนะอันเนี้ย เข้าได้บ้านเดียว
สามารถทำได้แบบเดิมครับใส่ข้อความลงไปนะครับ
ของสวนสุริโยเนี่ย
ชมสวนเกษตรนะครับชมสวน ชมสวนเกษตรนะครับ
รถวิ่งวิ่งรถวิ่งไม่ได้
ใส่ตัวหนังสือ
รถวิ่งไม่ได้ในทางหลวงสามารถ
นะครับกดเรียบร้อยนะครับไว้ในด้านล่างนะครับด้านล่างนะครับ
ทาง ทางเฉพาะนะคะอันนี้ เฉพาะบ้านแก่นาคนะอันเนี้ย
ใส่เอฟเฟกต์ก็ได้ครับใส่เอฟเฟกต์ก็เหมือนก็เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมทุกอย่างเลย
เข้าได้บ้านเดียว ของสวนสุริโยเนี่ย
ใส่สติกเกอร์ นะครับที่เป็น GIF เป็นสติกเกอร์เป็น GIF
รถวิ่งวิ่งรถวิ่งไม่ได้
รถวิ่งไม่ได้ในทางหลวงสามารถ
เป็นอีโมจิ นะครับเลือกเลยครับอีโมจิก็คือ
ทาง ทางเฉพาะนะคะอันนี้
ก็มีอีโมอีโมจินะครับ
เฉพาะบ้านแก่นาคนะอันเนี้ย
อีโมจินะครับ
เข้าได้บ้านเดียว
สติกเกอร์แล้วก็
ของสวนสุริโยเนี่ย
เมื่อเราเราต้องการ GIF นะครับ เราต้องการใช้ตัวนี้แล้วก็กดไปเลยครับเนี่ย GIF ตัวนี้นะครับมา
รถวิ่งวิ่งรถวิ่งไม่ได้
นี่ งั้นเราก็ทำการกด
รถวิ่งไม่ได้ในทางหลวงสามารถ
บันทึกนะครับ
ทางทางเฉพาะนะคะอันนี้
กดบันทึกล่างไว้ได้นะครับหรือเราดาวน์โหลดสื่อไว้
เฉพาะบ้านแก่นาคนะอันเนี้ย
นั้นเราก็กดถัดไปครับกดถัดไปนะครับ
เข้าได้บ้านเดียว
แล้วก็ เหมือนเดิมครับพาชม พาชมสวนนะครับพาชมสวน นะพาชมสวนเกษตรนะครับพาชมสวนเกษตร นะครับพาแล้วก็กดเสร็จสิ้น จากนั้นเราก็กดแชร์คลิปนะครับกดแชร์คลิป ถ้าคลิปสั้น อินเทอร์เน็ตแรง การอัปโหลดคลิปก็จะ รวดเร็วนะครับแล้วก็รอสักครู่หนึ่ง นะครับ อันนี้ก็จะปรากฏคลิปอยู่ในเพจซึ่งเป็นเพจที่เราทำขึ้นมาเพื่อที่จะทำการ ค้าขาย หรือเพจที่เกี่ยวข้องกับการเกษตรหรือเพจที่ ทำเกี่ยวกับการทางด้านเชิงธุรกิจ ก็สามารถมาอัปโหลดคลิปลงในนี้ได้เพราะว่า เป็นคลิปสั้นๆเพียงแค่ประมาณหนึ่งนาที เพื่อที่ดึงดูดลูกค้านะครับเข้ามาชมในเพจของเรานะครับอันนี้ก็คลิปก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับแล้วมาดูดูคลิปนะครับ มาดูคลิปนี้ก็จะอยู่ใน อยู่ในหน้าเพจของเรานะครับคลิปก็จะปรากฏอยู่ในหน้าในหน้าเพจของเรานะครับ นะครับเพจนะครับ นะครับ คลิปก็อยู่ในหน้าเพจของเราเราก็สามารถที่จะทำการ ค้าขายได้นะครับแล้วก็เปิดฟังดูครับ นะครับ
รถวิ่งวิ่งรถวิ่งไม่ได้
รถวิ่งไม่ได้นี่ทางรวมสองม่าน
นะครับ
ทางทาง
ถ้าเราไม่ถูกใจเราก็ลบทิ้งได้ครับลบทิ้งได้นะครับลบทิ้งได้ครับลบทิ้งนะก็ลบทิ้งนี่เป็นการทดลองให้ดูนะครับก็ลบทิ้งนะครับ
เดียว สตูดิโอ
นั้น อีกวิธีการหนึ่งในการลงคลิป Reels นะครับนอกจากเราลงจากคลิปแล้ว เราก็สามารถที่จะลงจาก รูปภาพได้ นะครับอีกวิธีการหนึ่งอันนี้รูปภาพก็ว่าเลือกหลายรายการครับ เลือกหลายรายการ ก็คือเราเลือกภาพที่เราต้องการจะนำมา นำมาลงในคลิปนะครับเราก็เลือกภาพที่ต้องการนะครับเราก็ค้นหา ค้นหาภาพนะครับที่เราต้องการนะครับจะลง สมมติว่าเรา ไปเที่ยวมานะครับเราไป เราไปเที่ยวมาแล้วมันมีหลายหลายภาพเลยที่เราชอบแล้วก็เลือกนะครับเลือกรายการ ก็ว่าคลิปเรียวมีความยาวได้สูงสุดหกสิบวินาที นะครับแล้วก็ประมาณสิบภาพนะครับ เมื่อเราเลือกสัก แปดภาพเพื่อความรวดเร็วในการทำนะครับแล้วก็กดถัดไปครับ กดถัดไป ก็เหมือนเดิมครับคลิปก็กำลังประมวลผลวิดีโออยู่ อันนี้ก็เป็นภาพที่เป็นภาพนิ่งแต่เราต้องการให้ภาพนิ่งนั้น มีชีวิต คือเคลื่อนไหวได้นะครับเราเราก็รอนะครับรอ ประมวลผลวิดีโออยู่ ก็ ช้าหรือเร็วนั้นขึ้นอยู่กับความเร็วอินเทอร์เน็ตของท่านด้วย นะครับ ก็รอไปนะครับเสร็จแล้ว นะครับต้องการสิงเสียงกับภาพ นะครับ
来たぞ来たぞあられちゃん。
ถ้าเราไม่ อันนี้เป็นเสียงแนะนำนะครับถ้าเราไม่ชอบใจนะครับ เราก็สามารถที่จะไป ค้นหาเพลงก็ทำได้แบบเร็วปกตินะครับเราก็บอกว่า ไปเที่ยวนะครับว่าไปเที่ยวเราไปเที่ยวมานะครับเราก็คือหาเพลงที่เกี่ยวข้องกับกับไปเที่ยว นะครับไปเที่ยว มีน้อยเรากดไปที่เราไปเที่ยวที่มีเพลงอะไรบ้างนะครับ ไปเที่ยวกันไหมไปเที่ยวด้วยกันนะอ่าเราก็กดนี้นะครับ ไปเที่ยวด้วยกันนะนะครับกด แล้วก็ลองฟังดู แล้วเมื่อเดิมว่าเรากดบันทึกเพลงนะครับบันทึกเพลง นะครับ กดไปที่บันทึกเพลงนั้นเราก็กลับไปที่ ที่บันทึกไว้ มันก็จะปรากฏเพลงที่เราได้ ทำการบันทึกไว้หลายเพลงเลยนะครับแต่ว่า ถ้าเราไม่ถูกเราไม่ถูกใจ
の爆弾
เราเลือก
ぶち上げろ。
เราเลือกจากเพลงที่เขาแนะนำก็ได้ครับ
お日様ニコニコ、豚さんほうほけきょ
แล้วกดถัดไปเลยครับ
ぞ来たぞあられちゃん。キキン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 。
ก็แบบเดิมว่าเราสามารถพิมพ์ พิมพ์ข้อความได้นะครับ เที่ยว เที่ยวกัน นะแล้วก็พิมพ์แล้วก็ ใส่สี นะครับใส่สีอักษร ไว้ด้านบนไว้ด้านล่างไว้ในภาพ พิมพ์เอฟเฟกต์นะครับเลือกเอฟเฟกต์ภาพที่ต้องการนะครับ กดสติกเกอร์ นะครับกดสติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์ นะครับ ที่เป็น สติกเกอร์กดที่เป็น GIF กดที่เป็นอีโมจิ ก็แบบเดิมครับทำเหมือนกับที่เดิมทุกอย่างนะครับถ้าเราคิดว่าพอใจแล้ว เราก็กดถัดไปครับ กดถัดไป แล้วก็ พิมพ์ตัวหนังสือว่าเที่ยวกันนะครับเที่ยวกัน นะครับ เที่ยวกัน แล้วกดเสร็จสิ้น ก็แบบเดิมครับใช้กฎสาธารณะคือทุกคนนั้นสามารถเข้ามาดูได้เปิดใช้งานรีมิกจากนั้นเราก็กดแชร์คลิป นะครับ แล้วก็รอนะครับเพราะว่าโปรดอยู่ในแอปต่อไปขณะที่อัปโหลดคลิปเร็ว เราก็รอนะครับรอ รอสักครู่หนึ่งนะครับการ Facebook Reels กำลังทำการบันทึกคลิปวิดีโออยู่ ตอนนี้ก็ ทำการบันทึก ใกล้จะเสร็จสิ้นแล้วนะครับบอกว่ากำลังอัปโหลดคลิปเร็ว เราก็รอนะครับรออย่างเดียวคลิปดูได้แล้วนะครับคลิปดูได้เข้าไปดูครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นคลิปที่เราได้ทำการบันทึกไว้เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ดูว่าคลิปที่เราได้ลงไว้นั้นอยู่อยู่ที่ไหนครับ แล้วก็เปิดที่หน้า Facebook ไปครับเราก็ไล่ลงไปเรื่อยนะครับไล่ลงไปเรื่อยนะครับไล่ลงไปเรื่อยนะครับ นะครับเราก็ไล่นะครับ คลิปที่เราทำการบันทึกไว้อยู่อยู่ที่ไหนบ้างนะครับ คลิปที่เราทำการบันทึกไว้มันก็อยู่ตรงนี้ครับแล้วก็สร้างหรือว่าเราตกคลิปเรียวเราก็กดเข้าไปครับ นี่ก็คือคลิปเรียวที่ของฉันที่เราได้ทำการบันทึกไว้ที่เราลงไว้ หรือคลิปเรียวที่เราถูกใจแล้ว เราไปชมคลิปไว้แล้วถูกถูกใจแล้วก็มันก็จะมาปรากฏที่นี่นะครับว่าเฉพาะคนเท่านั้นที่มองเห็นคือเราไป ชมคลิปใครแล้วถูกถูกใจแล้วก็ทำการบันทึกไว้นะครับเนี่ย ส่วนคลิปของเรา ก็ จะอยู่ตรงนี้ครับเนี่ยนะครับนี่เนี่ยคลิปเรา ที่ลงไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ นะครับลงไว้สักครู่นี้ นะครับนี่ครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับ นี่ครับนี่คือทั้งหมดของการใช้ Facebook Reels นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนั้นสนุกกับการลงคลิปสั้นๆนะครับวันนี้ก็ขอ สวัสดีเพียงเท่านี้ครับ